สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องช่องนี้ Beauty วิสัญญาจุด เอฟ เอฟ ไอ อ่าวันนี้เอฟมาหน้าเปื่อยแบบนี้วันนี้เอฟมีวิดีโอมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วเป็น how to แต่งหน้าโดยใช้ของใหม่ที่เอฟเพิ่งสั่งซื้อมานั่นเองคือของชิ้นเอฟสั่งซื้อมายังไม่เคยลองเลยว่ามันเป็นยังไงวิดีโอนี้วันนี้ก็เลยจะเอามาลองให้ดูกันนั่นเองว่าแต่งออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้างยังไงไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นลุคแบบไหนกันบ้างไปชมกันเลยอ่ะมาถึงขั้นตอนการลงผิวหน้ากันดีกว่าเนาะโดยผิวหน้าก็ใช้เป็นอันนี้เป็น Cathy Doll เอ เอ Matte Powder Cushion Oil Control เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนั่นเอง ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ของใหม่อะไรมากมายหรอกเพราะเอฟว่าเคยทำรีวิวไปแล้ว แต่คือมันเป็นสีใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานั่นเองเป็นเบอร์ ยี่สิบหก Honey Beige นั่นเองเป็นเบอร์สีใหม่ที่เขาเพิ่งออกมา และอีกอย่างเอฟเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยซื้ออะไรที่แบบเกี่ยวกับผิวหน้ามากมายนะเพราะเป็นคนผิวสีมันหาได้ค่อนข้างยากก็เลยจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เย็นมากคือใช้จริงอะไรจริงก็ทาทั่วใบหน้าไปเลย เราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันดีกว่า โดยคอนซีลเลอร์วันนี้เอฟมีมาแนะนำหนึ่งอันคืออันนี้วอลแวร์อยากได้มานานแล้วก็เลยได้ซื้อมาเนาะเป็น Cover Stick Wood Bright นั่นเองจาก Sivanna Color อันนี้ยังอยู่ในกล่องอยู่เลยเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่ามันเป็นไงกันบ้าง มันเป็นคอนซีลเลอร์แบบว่าเป็น stick เป็นแท่งแบบนี้ นี่เป็นลักษณะแท่งแบบนี้นั่นเองเนาะ แล้วเราก็เปิดออกมา แล้วด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะปาดลงบนหน้าลงไปเลย ทั้งแบบใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยจุดสิวต่างๆเนาะ ได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอฟรู้สึกว่าคอนซีลเลอร์อันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเค มีความเป็นเนื้อ creamy ได้ค่อนข้างง่าย ไม่ได้เกลี่ยยากอะไรมากมายเนาะ ก็โอเคเลย อันนี้เอฟซื้อมาในราคาแบบว่าถูกมากเลย แปดสิบ หรือเท่าไหร่ไม่รู้อะในกลุ่ม Facebook นั่นเองขั้นตอนในการลงแป้งกันดีกว่าเนาะ โดยแป้งวันนี้เอฟจะใช้จะเป็นแป้งฝุ่นตัวนี้เป็นนาที่ บี บี แอนด์ ซี ซี Powder นั่นเอง เขาบอกปกปิดริ้วรอยหมองคล้ำ ผิวดูกระจ่างใสประกายมุกนั่นเอง เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เอฟซื้อมาใน Lotus Express นั่นเองเนาะก็เลยจะมาลองใช้เห็นเขาเพิ่งออกมาใหม่แล้วเขาบอกว่ามันแบบว่าปกปิดรอยหมองคล้ำได้เนาะก็จะเทใส่มือ แล้วก็ใช้แปรงพุ่มใหญ่ๆในการปัดทั่วใบหน้า แป้งก็ค่อนข้างโอเคนะทาแล้วหน้าก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างเนียนเลยและอีกที่สำคัญคือมันก็ค่อนข้างจะหอมแต่พูดถึงว่าปกปิดความหมองคล้ำอะไรไหมก็เอฟก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแป้งฝุ่นธรรมดาเนี่ยเป็น powder เป็น loose powder ธรรมดาเนาะก็ เขาไม่ได้เคลมว่าคุมมันไม่ได้เคลมว่าอะไรแต่เขาบอกว่าช่วยปกปิดริ้วรอยหมองคล้ำให้ผิวดูกระจ่างใสเฉยๆก็คิดว่ามันเป็นแป้งฝุ่นธรรมดานั่นแหละเออเป็นแป้งฝุ่นธรรมดาอย่างหนึ่งเนาะก็ เอฟเป็นคนหน้ามันไงก็ใช้แป้งในการตบทับเวลาลง cushion ก็โอเคอยู่เนาะ อ่ะก็คือว่าคิ้วที่เขียนคิ้วที่เอฟเขียนอันนี้เมื่อกี้เอฟลืมกด record นั่นเองก็เขียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะบอกว่าใช้เป็นเจ้าตัวนี้เป็นนีคาร่าตัวนี้นั่นเองส่วนด้านหนึ่งเขาจะเป็นเนี่ยจะเป็นเมจิกในการร่างโครงคิ้วส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบว่าไว้ถมคิ้วเนี่ยอันนี้ก็เขียนแล้วจะบอกว่าสีมัน pigment แน่นมากเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน นี่มันจะเป็นลักษณะแท่งแบบนี้ด้านหนึ่งเขาจะเป็นแบบว่าที่เขียนคิ้วเมจิกแบบนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นแบบว่าที่เป็นหัวดินสอหัวตัดแบบนี้ เป็นทรงมาตรฐานนั่นเองก็เอฟก็ใช้ด้านเมจิกร่างโครงคิ้วขึ้นมาแล้วก็ใช้ไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อดินสอเขียนบริเวณด้านในส่วนที่เหลือนั่นเองจะบอกว่าสีเขา pigment แน่นมากจัดมากดูดิ แบบ ปังมากคิ้วเนาะแล้วก็เอฟขอแนะนำว่าถ้าใครแบบสีผมค่อนข้างอ่อนๆอ่ะคือให้เลือกเฉดอ่อนๆไว้เลยเพราะว่าอันนี้เอฟซื้อเป็นเบอร์ dark brown มาสีมันค่อนข้างเข้มมากคือแบบ เข้มสุดๆเลยเอฟขออนุญาตใช้แปรงที่มันเป็นแบบคืออันนี้มันไม่มีแปรงในตัวมาเอฟก็ขออนุญาตไปหยิบยืมแปรงของอีกอันนึงมาใช้เกลี่ยบริเวณหัวคิ้วให้มันนัวๆเนาะ คิ้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็มาในส่วนของการแต่งตากันเลยเดี๋ยวเรามาลง eye primer ดีกว่าโดยเอฟได้ eye primer มาใหม่นั่นเองใครเห็นว่าเอฟใช้แบบของ Essence อยู่ประจำใช่ไหมอันนี้เอฟได้มาใหม่นั่นเองเป็น Proof สิบ Eye Primer จาก Etude นั่นเองนะจ๊ะก็รู้สึกมีความติดทนนานมากเอฟได้มาเอฟรู้สึกทดลองเนี่ยบนหลังมือผ่านไปแล้วเอาน้ำล้างมันยังไม่ออกเลยอ่ะเอฟก็เลยจะเอามาทาบนเปลือกตาซิมันจะติดทนเหมือนทาบนอันนี้หรือเปล่าเอฟก็จะทาบนเปลือกตาไปเลยอันนี้เนาะ ได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอฟก็จะมาลงอายแชโดว์กันเลยกว่าอายแชโดว์เอฟบอกว่าขอนำเสนอและขอแนะนำมากบอกเลยของซิวนาคัลเลอร์นั่นเองเอฟมีอยู่สองสีด้วยกันตอนแรกเอฟซื้อมาก่อนสีหนึ่งแต่ก็อยากได้อีกสีหนึ่งก็เลยไปซื้อมาเพิ่มเนาะเอฟมีเป็นเบอร์ศูนย์สี่กับศูนย์ห้านั่นเองเป็นสองเฉดสีแบบนี้นั่นเองโดยเบอร์อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์ห้ามันจะออกเป็นลักษณะแบบว่าสีแบบน้ำตาลทาทาได้ทุกวันส่วนอันนี้มันจะออกเป็นสี rose gold สีชมพูชมพูหน่อยนั่นเองโดยเขามีชื่อว่า Sivanna Color Double X Pearls Paris นั่นเองเนาะจะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนี่อันนี้เอฟซื้อมาก่อนแล้วในราคาหนึ่งร้อยบาทส่วนอันนี้เอฟซื้อมาอีกรอบหนึ่งที่กลุ่ม Facebook ในราคาเจ็ดสิบห้าบาทนั่นเองลักษณะดีงามวันนี้เอฟขออนุญาตแต่งตาแบบออกแนวแบบ rose gold rose gold ดีกว่าผมไม่เคยแต่งเลยออกแนวแบบชมพูชมพูนั่นเองก็เลยจะใช้เป็น เบอร์สี่นั่นเองเนาะเดี๋ยวเปิดลักษณะด้านในให้ดูคือเอฟ packaging ก็เลิศแล้วอ่ะคือแบบเนี่ย packaging สวยงามมากแล้วคือแบบมีถึงสิบสองสีมีแปรงมาให้ด้วยราคาแค่เจ็ดสิบห้าบาทนี่ลักษณะเป็นสีเป็นแบบนี้ สวยงามมากคือแบบแต่งได้ทุกวันแต่งได้แบบลุคสวยๆเลยเนาะโดยเดี๋ยวเอฟจะใช้เป็นแบบว่าสีอ่อนๆรองพื้นไปก่อนเลยโดยเป็นสีนี้ นี่ เป็นสีชมพูอ่อนๆตัวนี้ทาให้ทั่วเปลือกตาไปก่อนเลยแต่ข้อเสียของเขาเขาไม่มีกระจกมาให้เราต้องแบบหากระจกมาใช้เนาะ ต่อไปไปใช้สีที่เข้มขึ้นมาหน่อยเป็นสีนี้ ทาบริเวณกลึ่งกลางตานะจ๊ะ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วบริเวณปลายตานะจ๊ะก็ใช้เป็นสีนี้เลยสีที่เข้มที่สุดตรงนี้บริเวณปลายตา ทำให้มันเป็นแบบเบ้านั่นเองเนาะก็แทบลงไปเลย นี่มันก็จะออกเป็นแบบ ออกแนวแบบเป็นชมพูแล้วก็อมแบบเปลือกมังคุดหน่อยประมาณนี้นั่นเองเนาะเอฟขออนุญาตใช้สีที่เหมือน glitter เยอะสุดเป็น shimmer เยอะสุดเป็นสีทองๆแบบนี้ tap บริเวณกลางตาเล็กน้อยเนาะ ลักษณะแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาเขียนขอบตาล่างกันเลยดีกว่าโดยขอบตาล่างก็ใช้เป็นสีนี้ที่เขียนบริเวณปลายตาเมื่อกี้แหละเขียนบริเวณขอบตาด้านล่างนะจ๊ะโดยใช้แปรงที่เขาให้มานี่แหละ ส่วนบริเวณหัวตาก็ใช้เป็นสีที่ลงกลางตาเมื่อกี้นี้คือสีนี้ลงไปบริเวณหัวตานะจ๊ะ ดวงตาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เอฟขอพูดถึง palette นี้ก่อนเนาะคือมันดีงามมากคือแบรนด์ศิวนาเป็นอายแชโดว์ที่เอฟมีอยู่หลายรุ่นหลายแบบก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีมากบางทีเอฟอาจจะเอามารีวิวแยกให้ดูต่างหากนะเดี๋ยวเอฟขอดูก่อนละกันเอฟรู้สึกว่า pigment มันค่อนข้างแน่นมาก pigment แบบแตะครั้งเดียวค่อนข้างแน่นมากนี่ดูดิดูตาเอฟ คือสีแบบแน่นมากจริงแล้วคือแบบว่าไม่ fall out ด้านล่างเลยไม่ fall out ด้านล่างเลยแล้วสีติดทนชัดมากแบบแตะออกมาไงก็เป็นอย่างนั้นเลยรู้สึกว่ามันดีมากไม่ได้อวยหรืออะไรนะคือเอฟรู้สึกใช้แล้วรู้สึกดีใครที่ดูคลิปเอฟตั้งแต่แรกจะเห็นแล้วแหละว่าเป็นแบบ เจ้าแม่แบรนด์ศิวนาจริงๆและอันนี้คืออันนี้เขาเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่ เอฟรู้สึกว่าคุ้มมากสิบสองสีกับราคาเจ็ดสิบห้าบาทหรือราคาหนึ่งร้อยบาทรู้สึกมันคุ้มมากแล้วสีค่อนข้างจะ pigment แบบ pigment แบบจัดเต็มแบบนี้ขอแนะนำให้ทุกคนไปลองมีทั้งหมดใครจำไม่ผิดมีทั้งหมดห้าเบอร์ด้วยกันนั่นเองยังไงใครชอบสีไหนก็ลองไปหาซื้อกันดูเนาะคือมันดีงามมากจริงสวยงามนะจ๊ะก็ palette นี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงเอฟให้ผ่านเลยเนาะ ดีงามมากจ้า ต่อไปเรามากรีดอายไลเนอร์กันดีกว่าเนาะโดยอายไลเนอร์วันนี้เอฟก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยเดี๋ยวขอหาก่อนคือของยังไม่แกะออกจากถุงเลยเดี๋ยวจะมาทำเผลอให้ดูกันอีกทีก็เป็นเจ้าตัวนี้เป็นซิลาคันเนอร์เหมือนกันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างออกมาใหม่อีกตามเคยเป็น Professional นั่นเองเป็นลักษณะแบบนี้เป็นหัวแดงๆแบบนี้ ก็อันนี้เขาบอกว่าติดทนนานยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นรุ่น Rose Cat Waterproof Long Lasting นั่นเอง ลักษณะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แต่มันไม่มีเสียงกอแกงกอแกข้างในนะ เป็นหัวแบบหัวอย่างนี้เลย เมจิกแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเขียน เอฟจะ wing ปลายตาไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ถ้าใครอยากเขียนแบบไหนก็แล้วแต่เลย แต่วันนี้เอฟจะ wing ออกไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะจ๊ะ ได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอฟจะบอกว่าไม่ปลื้มชอบมาก คือหัวแปรงมันคือมันเล็กมากดู หัวแปรงมันเล็ก เอฟรู้สึกว่าเขียนแล้วมันคมอ่ะ มันหาง เอฟเป็นคนที่ชอบเขียนอายไลเนอร์หางคมๆ แล้วคือใช้ตัวเนี้ยหางมันค่อนข้างจะคมเลยทีเดียว อย่างคือมัน control ได้ง่าย คือแบบเส้นเล็กมาก สวยมากจริง แต่ติดทนนานยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่า อันนี้เอฟยังไม่เคยได้ทดลองใช้ เดี๋ยวเอฟใช้แล้วเป็นไง เดี๋ยวมาบอกผลลัพธ์อีกทีเนาะ ก็แต่เอฟชอบตรงที่มันแบบมันเขียนหางได้แบบคมมาก เป็นคนที่ชอบเขียนอายไลเนอร์ที่หางคมๆ ถ้าอันไหนที่มันหัวใหญ่แล้วมันหัวไม่เล็กไม่เรียวจริงอ่ะ มันไม่โอเคเลย อันนี้ก็ได้มาหนึ่งอันนะจ๊ะ ในราคานี้ซื้อมาจากในกลุ่ม Facebook ห้าสิบ บาท แต่ถ้าไปซื้ออันร้านอื่นอาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หรือร้อยเดียวประมาณนั้นเนาะ เอฟขออนุญาตไม่ดัดแล้วก็ปัดขนตานะวันนี้พอเอฟไม่มีของใหม่มานำเสนอกันและอีกอย่างหนึ่งขนตาช่วงนี้พังยับเยินมากจริงมันขาดมันแบบ เอฟขออนุญาตไม่ดัดแล้วกันเนาะก็เอฟขออนุญาตเขียนใต้ตาเพิ่มสักเล็กน้อยอยากได้ความวิ้งวาวมากกว่านี้นั่นเองโดยของที่เอฟจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นในการเขียนใต้ตาต้องพูดถึงแบรนด์นี้เลยนะจ๊ะนี่เลย Etude House นั่นเองเป็น Tear Drop Liner อันนี้เอฟใช้เป็นเบอร์เบอร์เบอร์ เบอร์สามนะจ๊ะเป็นแบบนี้เขียนลงไปให้ตามันดูแบบเบลๆสักเล็กน้อยเนาะเพราะสีมันอาจจะดูดุไป สีของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างเข้ากับอายแชโดว์สีนี้ได้ดีเพราะอันนี้เห็นในเนี้ยมันเป็นสีขาวใช่ไหมแต่พอทาออกมาแล้วมันออกเป็นสี rose gold สีแบบว่าชมพูชมพูหน่อยก็คือโอเคเลยนะจ๊ะ อ่ะมาในส่วนของ shading หน้ากันบ้างดีกว่าเนาะโดย shading หน้าวันนี้เอฟขอนำเสนอเป็นเจ้าตัวนี้เลยเป็น Super Light Invisible นั่นเองเป็น Shimmer Powder จาก โอ ดี บี โอ นั่นเองเอฟได้เป็นเบอร์ศูนย์สองมาเนาะก็ลักษณะด้านในมันจะตลับเดียวคุ้มเลยคือลักษณะแบบ ตลับแบบไม่กองแกงนะดูดีมากเลยเป็นของ โอ ดี บี โอ นั่นเองเป็นด้านหนึ่งเป็น แบบ contour อีกด้านหนึ่งเป็นไฮไลท์เดี๋ยวเอฟจะใช้ contour light จมูกก่อนเลยนะจ๊ะแล้วเขามีกระจกมาให้ด้วยคือดีงามมาก packaging แบบเลิศจ้าเดี๋ยวเอฟจะใช้ในการ light จมูกก่อนเลย เมื่อได้จมูกแล้วเอฟก็จะ light บริเวณทั่วหน้าเลยเนาะกรอบหน้า ได้แบบนี้แล้ว เอฟขออนุญาตปัดแก้มก่อนแล้วค่อยมาลงไฮไลท์เนาะ โดยปัดแก้มวันนี้ เอฟจะใช้เป็นของนี่เลย ไม่เคยมีมาก่อนด้วยเป็น Dear My Blooming Cheek จาก Etude House นั่นเอง อันนี้ได้มาในราคาลดราคา หน้ากล่องเขียนไว้ สามร้อยเก้าสิบ บาท เอฟได้มาในราคา แปดสิบ บาทนั่นเองเนาะ ก็เป็นลักษณะเป็น เอ่อปัดแก้มแบบนี้ ปัดแก้มมันไม่ใช่เนื้อ matte นะ อันนี้มันจะเป็นสองสีในหนึ่งเดียว มันจะเป็นออกสีแบบพีชพีชแล้วก็เป็นส้มๆเนี่ย เป็นโทนส้มนั่นเอง เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองเนาะ เอฟก็จะปัดบริเวณแก้มของเราเลย คือปกติแล้วถ้าใช้แบบนี้มันเป็น baked blush แบบนี้ลักษณะคล้ายๆ baked blush แบบนี้ปัดลงไปแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ไฮไลท์ทับก็ได้นะ เพราะมันมีความแบบวาวๆอยู่แล้ว เดี๋ยวจะปัดดูก่อนว่ามันจะวาวได้แค่ไหนจะต้องใช้ไฮไลท์เพิ่มหรือเปล่าเนาะ ลักษณะแบบนี้สีมันก็ออกเห็นความวาวของบนใบหน้าบ้างเนี่ยมันเป็นความวาวแบบวาวอ่อนๆแต่แบบสีแก้มมันไม่กระโตกกระตากเกินไปเอฟรู้สึกว่ามันใช้ใน everyday look ได้เลยค่อนข้างจะโอเคเลยอ่ะเอฟก็จะจบด้วยการปัดแก้มแค่นี้ละกันเอฟจะไม่ใช้ไฮไลท์เพิ่มเอและเอฟรู้เพราะว่าเอฟรู้สึกว่าปัดแก้มอันนี้มันมีความ glow อยู่ในตัวอยู่แล้วปัดแล้วมันก็แบบมีความ glow อยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะก็เอฟก็จะไม่ใช้ไฮไลท์เพิ่มแล้วกันเนาะส่วน palette นี้ตอนนี้เอฟก็ใช้เป็น contour อย่างเดียวในการลงจมูกเอฟรู้สึกว่าของ โอ ดี บี โอ เนื้อค่อนข้างนุ่ม control ได้ง่ายแบบไม่เป็นปื้นไม่จับกันเป็นก้อนเอฟรู้สึกว่ามัน control ได้ง่ายคือรู้สึกว่าเอาแปรงแตะลงไปแล้วรู้สึกว่ามันเนื้อมันนุ่มมากจริงส่วนเจ้าปัดแก้มตัวนี้เอฟรู้สึกว่าคือถ้าใครอยากได้แบบสีชัดๆหน่อยก็คงจะต้องซื้อสีที่มันแบบว่าเข้มกว่านี้แต่นี้ได้มามันเหลืออยู่สีเดียวก็เลยไปคว้ามานั่นเองเป็นสีส้มพีชๆและอีกอย่างเอฟเป็นคนที่ชอบปัดแก้มสีนี้อยู่แล้วด้วยแล้วพอได้อันนี้มาปัดมันก็แบบ คือพอปัดแล้วมันก็ได้เป็นไฮไลท์ในตัวด้วยแบบเป็น two in one ไปเลยก็โอเคเลยเนาะเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการทาปากกันบ้างดีกว่าเนาะวันนี้ในการทาปากของเราเอฟก็ ค่อนข้างจะมีหลาย item แต่ที่เอฟเลือกมาใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนี่ไปได้มาแผ่นแทน ริง ไม่ใช่ Kylie แต่อย่างใดเป็นแบรนด์ที่เอฟเคยพูดแล้วเอฟเคยมีอยู่แล้วอันหนึ่งเป็นรุ่นนี้เป็นก็เป็นอะไร ยี่สิบสี่ เค Edition เอฟเคยมีอยู่แล้วสีหนึ่งที่เอฟทาไปรับปริญญาเล็บก็ไปสอยอีกสีหนึ่งมาใหม่นั่นเองเป็นเบอร์ศูนย์สี่เป็น Milk Shake นั่นเองเป็นลักษณะแบบนี้และอันนี้เป็นรุ่นเก่าของเขาซึ่งเป็นรุ่นเก่าที่เป็นรุ่นปกติธรรมดาไม่ใช่ เอ่อ ยี่สิบสี่ เค Edition แต่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละเอฟก็ได้มาใหม่อีกสองเบอร์นั่นเองอันนี้เป็น matte liquid เหมือนกัน เป็นรุ่นเก่าคือรุ่นนี้มันจะไม่มีชื่อสีบอกมันจะเป็นแบบสีตามกล่องแบบเนี้ยแต่อันนี้มันจะมีชื่อสีบอกนั่นเองเนาะก็วันนี้เอฟจะใช้เป็นโทนออกน้ำตาลแบบนี้เอฟรู้สึกว่าเอฟอินสีนี้มากใช้ไปสองสามรอบแล้วรู้สึกชอบมากจริงรุ่นเก่าเอฟซื้อมาได้ในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทส่วนรุ่นใหม่เอฟได้มาในราคาแปดสิบบาทแต่ว่าเอฟซื้อมาคนละร้านสองอันนี้ซื้อมาร้านเดียวกันแต่อันนี้ซื้อมาคนละร้านนะจ๊ะ เอฟรู้สึกว่าร้านเนี้ยเขาค่อนข้างแบบว่าขี้โกงเล็กน้อยเพราะว่าที่จริงแล้วในกล่องอ่ะ มันจะต้องมี lip liner มาด้วยแต่อันนี้เอฟไม่รู้เอฟกลับมาบ้านแล้วเพิ่งแกะเห็นว่ามันมีแต่ตัว liquid มาแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยไปดูเขาเอาที่เป็นดินสออยู่ด้านในอ่ะไปขายแยกเราก็เลยได้ตัว liquid มาถ้าเอฟจะซื้ออีกก็คงไปหาซื้อร้านอื่นแล้วล่ะคือเอฟรู้สึกว่าร้านนี้เขาขี้โกงมากขายราคาเต็มแต่ว่าเอาแบบขี้โกงเราคือเอา lip liner ไปขายแยกแต่ว่าเราได้แต่ liquid มาคือตอนซื้อเอฟก็ไม่ทันได้แกะดูไงก็เลยแบบปล่อยเลยตามเลยไปแล้วกันเนาะอันนี้ที่เอฟจะใช้ก็เป็นสีนี้ออกแนวน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเป็นเบอร์ห้านั่นเอง นี่เป็นลักษณะสีแบบนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้อินสีนี้มาก เอฟก็จะทาลงไปเนาะ ลักษณะสีปากก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองคือเอฟรู้สึกเอฟชอบมากบอกเลยชอบมากมันแห้งไวมากมัน matte ไวมาก matte แบบ เนี่ย matte แล้วเป็นที่เรียบร้อยคือทารอบเดียวปุ๊บ matte เลยคือดีงามมากจริงแล้วที่สำคัญคือกลิ่นหอมด้วยไม่ทำให้ปากแห้งปากลอกปากเป็นขุยแต่อย่างใดกินอะไรแล้วคืออยู่ติดทนมากในราคาที่แบบไม่ถึงร้อยเนาะคือมันดีงามเนี่ย อันนี้คือปากเอ็มมันแบบมันแห้งลืมบำรุงนั่นเองแต่คือจริงๆแล้วคือสีมันดีมากแบบ ชอบมากเนี่ยแห้ง matte เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยไม่มีอะไรติดออกมาเลยคือแห้ง matte ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดีงามมากขอแนะนำเลยใครหาซื้อได้ลองไปหาซื้อดูเดี๋ยวนี้ตามตลาดนัดทั่วไปมีขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วยี่ห้อคิดบิวตี้นั่นเองเนาะ อ่ะนี่เป็น finish look ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นขนาดแบบนี้นะจ๊ะก็เอฟก็เอาของใหม่ที่เพิ่งซื้อมา มาทำ how to ให้เพื่อนได้ดูกันแต่เอฟยังมีของใหม่ที่เยอะกว่านี้นะยังมีอีกคือเดือนที่ผ่านมาบ้าคลั่งซื้อของเยอะมากเดี๋ยวเอฟจะมาทำวิดีโอเห่อวิดีโอ haul วิดีโออีบ้าเห่อให้ดูกัน แต่วันนี้รู้สึกอยากจะหยิบมาแต่งหน้าให้ดูกันว่าเอฟได้ของใหม่อะไรมาบ้างแล้วก็มาแต่งหน้า look ๆนี้ให้ได้ดูกันนะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนจะชอบกันกับ look ๆนี้แล้วก็หวังว่าจะไปติดตามอีบ้าเหอต่อกันด้วยว่าจะมีอะไรมาเหอให้เพื่อนได้ดูกันคือของข้างหน้านี่คือแบบเยอะมากเราจะไม่ pan ให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะหวีดร้องและทุกคนจะขอวิดีโอเข้ามาไม่มีเวลาตัดต่อเดี๋ยวเอามาลงให้ดูกันแล้วกันเนาะยังไงขอฝากช่องนี้ด้วยละกัน Saranya จุด ffi แล้วก็มี Facebook Fanpage ด้วยชื่อเดียวกับช่องทางนี้เลย Saranya จุด ffi มี Instagram กับ Twitter แล้วด้วยใครหนาช่องทางไหนสามารถค่อยพูดคุยกันได้นะจ๊ะแล้วก็ใครอยากติอยากไม่อยากชมอะไรเทิร์นด้านล่างได้เลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องนี้เป็นกำลังใจให้เอฟกันด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่เอฟเอามาอัปโหลดลงในภายในช่องช่องนี้หวังว่า ทุกคนจะเป็นกำลังใจให้เอฟต่อไปเนาะแล้วก็ฝากชมกันด้วยว่าวิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย